สวัสดีครับ หนุ่มอัศจรรย์ วันนี้มาดูแปลงข้าวครับ ที่ใช้หนุ่มอัศจรรย์ เขียวเสมอต้นเสมอกันนะครับ แต่ก่อนเหลือง เป็นโรค นี่ฉีดไปสองครั้งครับ นี่ครับ มาดูแปลงข้างๆของเจ้าอื่นนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นโรคครับ เขาไม่ได้ใช้ครับ แปลงข้างกัน จะเห็นถึงความแตกต่างครับ แต่ก่อนก็เป็นโรคเหมือนกันนี่แหละครับ มาชมดูเรื่อยๆ จะเห็นถึงความสวยงาม ความงามของข้าวครับ พี่น้องชาวเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ดูไว้นะครับ นี่มันก็สวยงามจริงๆครับ ดูแล้วมันชื่นอกชื่นใจครับ แปลงฝั่งนี้ครับ เนี่ย ต้องมาดูครับ มาดูด้วยตาเปล่า จะเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ฝากด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชหนุ่มอัศจรรย์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ